สวัสดีค่ะ พบกับนกน้อยที่ช่องนกน้อย SaleToyota กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับคลิปนี้นกน้อยจะพามาชม รถเก๋งอีโคคาร์ของ Toyota ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่กันค่ะ จะเป็นรุ่น All New Yaris Ativ สำหรับ All New Toyota Yaris Ativ จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ เกรดรุ่น รุ่นเริ่มต้นจะเป็น Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นที่สองจะเป็นรุ่น Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท รุ่นที่สามจะเป็นรุ่น Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Premium ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นที่สี่ ท็อปสุดจะเป็น Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Premium Luxury ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จะมีสีภายนอกให้เลือกทั้งหมด เจ็ด สี มีสีส้ม สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทา สีแดง สีดำ และสีขาวมุก โดยสีขาวมุกและสีส้มจะเพิ่ม เจ็ดพัน บาทค่ะ สีขาวมุกจะมีในรุ่นพรีเมียมและรุ่นพรีเมียมลักชัวรี่ สำหรับคลิปนี้ที่นกน้อยจะได้นำมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนั้น จะเป็นรุ่น Yaris Ativ Smart สีบรอนซ์เงิน ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ตามนกน้อยมาชมรถรุ่นนี้กันเลยค่ะ มิติภายนอกของตัวรถจะมีความยาว สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความยาวช่วงล้อ สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อด้านหน้า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อด้านหลัง หนึ่งพันห้าร้อยสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง สี่จุดแปด เมตรค่ะ All New Toyota Yaris Ativ จะดีไซน์ใหม่ทั้งภายในและภายนอกค่ะ ด้านหน้าจะออกแบบมาแบบทรงพลังดูโออาและคล่องแคล่ว ไฟหน้าออกแบบมาทำให้รถดูสง่างามแบบ Full แอล อี ดี ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวแบบ Sequential ไล่ระดับสวยงามค่ะ มีไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาค่ะ ล้อของรุ่นนี้จะเป็นล้ออัลลอยปัดเงาทูโทน ขนาด สิบหก นิ้วดีไซน์สปอร์ตค่ะ มาพร้อมยางขนาด หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ ระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบแม็กเฟอร์สันสตัดพร้อมเหล็กกันโคลง ระบบขับเคลื่อนจะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าค่ะ ด้านข้างซ้ายขวาจะมีสัญลักษณ์ หกสิบ ปีโตโยต้า โดยจะมีเป็นล็อตนะคะ ในล็อตนี้จะมีมาให้ แต่ว่าล็อตต่อๆไปจะไม่ได้ติดตัว หกสิบ ปีมาแล้วค่ะ ระบบเบรกด้านหลังจะเป็นดัมค่ะ ระบบกันสะเทือนด้านหลังจะเป็นทอร์ชั่นบีมและคอยสปริงพร้อมเหล็กกันโคลง เสาอากาศแบบครีบฉลาม ด้านท้ายจะมีสัญลักษณ์ ยาริส เอทีฟ คิ้วฝาท้ายตกแต่งด้วยสีดำเงา ด้านล่างจะมีกล้องมองหลังซ่อนอยู่ค่ะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ด้านข้าง ท้ายรถ ด้านซ้ายและด้านขวา ตกแต่งครีบสีดำ ตัดกับสีตัวรถ ทำให้รถดูสปอร์ต ออกแบบมาตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยรีดลมค่ะ ด้านล่างตรงกลางตกแต่งดิฟฟิวเซอร์สีดำ ครอบทับไฟทับทิม ทำให้รถดูสปอร์ตเข้ารับกับครีบสีดำด้านข้างค่ะ สำหรับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของคันนี้นะคะ ที่ Eco Sticker จะแจ้งไว้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรค่ะ สมกับเป็นรถ Eco Car ค่ะ มาชมกันต่อที่ห้องเครื่องยนต์ของคันนี้กันค่ะ ใต้ฝากระโปรงจะมีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของรุ่นนี้จะเป็นรุ่น สาม เอ็น อาร์ วี อี สี่ สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว แบบ Duo วี วี ที ไอ อี ค่ะ ปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี หกสิบเก้า กิโลวัตต์ เก้าสิบสี่ แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาทีค่ะ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที ระบบจ่ายน้ำมันจะเป็นหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ อี เอฟ ไอ ถังน้ำมันบรรจุได้ สี่สิบ ลิตร ชนิดเชื้อเพลิงที่เติมได้คือ อี ยี่สิบ เบนซิน เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ไม่สามารถเติมน้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด และ อี แปดสิบห้า ได้นะคะ ฝากระโปรงท้ายด้านท้ายจะสามารถเปิดจากกุญแจรีโมทได้ค่ะ เพียงลูกค้ากดปุ่มเปิดฝาท้ายค้างไว้ประมาณ สาม วิ ฝาท้ายก็จะเปิดออกมาแบบนี้ค่ะ พื้นที่ท้ายรถค่อนข้างกว้างขวาง จุของได้เยอะมากเลยค่ะ ยางอะไหล่ยังไม่มีมานะคะ จะเป็นชุดซ่อมยางแบบฉุกเฉินค่ะ พื้นที่เก็บของท้ายรถจะมีแผ่นรอง สามารถนำมาเกี่ยวกับตะขอ ทำเป็นที่กั้น วางของแยกเป็นสัดส่วนได้ค่ะ ออกแบบมาเพื่อวางของได้แบบอเนกประสงค์ ด้านล่างก็จะเป็นช่องนะคะ สามารถใส่รองเท้าวางของได้ค่ะ สำหรับกุญแจของรุ่นนี้จะเป็นกุญแจรีโมทแบบ smart key มีปุ่มล็อกรถ ปลดล็อก และเปิดฝาท้ายค่ะ มีระบบเตือนการโจรกรรม ที ดี เอส เป็นระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer ค่ะ ด้านหลังกุญแจจะมีปุ่มกด สามารถนำดอกกุญแจเอามาไขเข้ารถได้ ในกรณีแบตหมดค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวในตัว ปรับและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้า มีระบบพับกระจกออโต้ เวลาเราล็อกรถกระจกจะพับเก็บให้อัตโนมัติด้วยค่ะ มือเปิดประตูสีเดียวกันกับตัวรถ กระจกจะสามารถปรับขึ้นลงไฟฟ้าได้ทั้งสี่บานค่ะ ฝั่งผู้ขับจะมีระบบป้องกันการหนีบ Jam Protection มีระบบ Central Lock พร้อมระบบ Speed Auto Lock ล็อกรถให้อัตโนมัติขณะรถออกตัว มือเปิดประตูด้านในสีเมทัลลิก แผงควบคุมด้านข้างจะเป็นสีดำ มีปุ่มปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ปุ่มพับกระจกมองข้างแบบออโต้ ปุ่มล็อกรถปลดล็อก ปุ่มควบคุมกระจกไฟฟ้าด้านข้างทั้งสี่บาน ปุ่มไม่อนุญาตให้เอากระจกลง ที่พักแขนบุหนังนุ่มสีน้ำตาล ตรงกลางที่พักแขนจะมีช่องใส่บัตรได้ ด้านล่างจะมีช่องวางแก้วน้ำและใส่เอกสารได้ค่ะ ภายในของรุ่นนี้จะเป็นสีทูโทนนะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลค่ะ บริเวณคอนโซลหน้าฝั่งผู้ขับนะคะ จะเป็นที่วางแก้วน้ำ มีปุ่มควบคุมการป้องกันก่อนการชน ปุ่มควบคุมล้อลื่นไถล ปุ่มควบคุมระบบ Start and Stop ค่ะ ด้านล่างมีช่องเก็บเหรียญ ปุ่มเปิดฝากระโปรงหน้า ปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายกับฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง จะอยู่ด้านล่างใกล้ๆกับเบาะนั่งค่ะ การสตาร์ทรถของรุ่นนี้จะเป็นระบบ push start นะคะ สตาร์ทรถง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสค่ะ พอเราสตาร์ทรถนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอนะคะ ที่หน้าจอเรือนไมล์แบบ Full Digital ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นสามก้านแบบหุ้มหนังสัมผัสนุ่มนะคะ พวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทางสูงต่ำและใกล้ไกลค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และโทรศัพท์บนพวงมาลัย พร้อมปุ่มควบคุมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ ด้านขวาพวงมาลัยจะเป็นสวิตช์เลือกโหมดการขับขี่ สามารถเลือกโหมดการขับขี่แบบ Eco Normal Sport ค่ะ พวงมาลัยของรุ่นนี้จะเป็นแบบพวงมาลัย Power ไฟฟ้า อี พี เอส ค่ะ หลังพวงมาลัยด้านซ้ายจะเป็นก้านควบคุมที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ หลังพวงมาลัยด้านขวาจะเป็นก้านควบคุมชุดไฟหน้าแบบออโต้ค่ะ มาตรวัดแบบดิจิตอล จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี แบบจอสี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ เครื่องเสียงวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หน้าจอของรุ่นนี้จะเป็นจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วค่ะ เชื่อมต่อด้วยบลูทูธ รองรับโทรศัพท์และการเล่นเพลง พร้อมระบบโทรออกด้วยเสียงนะคะ ทำงานร่วมกับ Apple CarPlay และ Android Auto จำนวนลำโพงจะมีทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง เป็นของยี่ห้อ Pioneer ค่ะ มีช่องแอร์กลางสองฝั่ง ตรงกลางช่องแอร์จะเป็นปุ่มกดไฟฉุกเฉิน ปุ่มควบคุมระบบอากาศและความเย็นภายในห้องโดยสารจะเป็นแบบปุ่มกดค่ะ มีช่องเสียบชาร์จแบตรูกลม สิบสอง โวลต์ หนึ่ง จุด และช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า ยู เอส บี อีก สอง จุดค่ะ ด้านล่างจะมีช่องวางของแบบอเนกประสงค์ หัวเกียร์ยูริเทน วัสดุตกแต่งฐานเกียร์ เกียร์จะหุ้มหนังพร้อมตกแต่งด้วยสีดำเป็นโนแบ็กและโครเมียมค่ะ ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ พร้อม Sequential Shift ค่ะ เบรกมือยูริเทนตกแต่งด้วยโครเมียม กล่องเก็บของตรงกลาง หุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลเดินด้ายสีขาว ที่บังแดดด้านหน้าฝั่งผู้ขับ มีที่เสียบนามบัตรและมีกระจกส่องขนาดใหญ่พิเศษค่ะ มีที่เก็บแว่นตา กระจกมองหลังบานใหญ่มองเห็นชัดเจน จะเป็นแบบปรับและลดแสงสะท้อนค่ะ ไฟส่องแผนที่แยกเปิดซ้ายขวาจะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีที่บังแดดฝั่งผู้โดยสารด้านซ้าย แต่ว่าไม่มีกระจกนะคะ มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถขณะขับขี่ หากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากการชนด้านหน้ากล้องจะบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ค่ะ สำหรับกล่องสีดำที่เห็นนี้นะคะ จะเป็นกล่องจับสัญญาณ ระบบความปลอดภัยการป้องกันก่อนการชนค่ะ ในรุ่นนี้นะคะจะมีกล้องมองหลัง ขณะที่เราใส่เกียร์ อาร์ ถอยหลังนะคะ ภาพจะตัดให้เห็นบริเวณด้านท้ายรถ ทำให้คุณลูกค้าถอยจอดได้อย่างมั่นใจ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ มีมือจับขึ้นลงประตู สาม ตำแหน่งค่ะ จะมีที่ประตูผู้โดยสารทั้งหมดนะคะ สาม ตำแหน่ง ส่วนฝั่งผู้ขับจะไม่มีมาค่ะ มีไฟส่องภายในห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ส่วนคอนโซลจะบุหนังสีน้ำตาลดูสวยงามมากค่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์และผ้านะคะ ตกแต่งด้วยด้ายสีเทา เบาะผู้ขับนะคะจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตขนาดใหญ่ โอบกระชับนั่งสบาย สามารถปรับได้ หก ทิศทางค่ะ สามารถปรับสูงต่ำ ปรับเอน และปรับเลื่อนด้านหน้าและด้านหลังได้ค่ะ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าจะเป็นแบบดึงรั้งกลับนะคะ และช่วยผ่อนแรงอัตโนมัติค่ะ ด้านหลังของเบาะผู้ขับก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะผู้โดยสารด้านหน้าสามารถปรับเอนและปรับเลื่อนด้านหน้าและด้านหลังได้ค่ะ เบาะหลังฝั่งผู้โดยสารจะมีกระเป๋าคิงโจ้สามารถเก็บเอกสารได้ เบาะผู้โดยสารด้านหลังจะสามารถนั่งได้อีกสามตำแหน่งค่ะ มีเข็มขัดนิรภัยให้ทุกตำแหน่ง มีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กไอโซฟิกให้ค่ะ คอนโซลหน้าฝั่งผู้โดยสารจะมีช่องวางแก้วน้ำอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ บริเวณคอนโซล ด้านล่างจะมีเก๊ะใส่เอกสาร แผงประตูผู้โดยสารทั้งสองฝั่งจะมีที่พักแขนบุหนังนุ่มสีน้ำตาล มีช่องตรงกลางและปุ่มกดกระจกขึ้นลงไฟฟ้า มือเปิดประตูด้านในเป็นโครเมียม ด้านข้างจะสามารถวางแก้วน้ำได้หนึ่งตำแหน่ง ด้านล่างแผงประตูจะสามารถวางเอกสารได้ค่ะ ด้านหลังประตูผู้โดยสารทั้งสองฝั่งจะมีปุ่มกดล็อกไม่ให้สามารถเปิดประตูจากภายในรถได้ ป้องกันกรณีมีเด็กเปิดประตูออกมาจากตัวรถเองค่ะ แต่จะสามารถเปิดจากภายนอกตัวรถได้ โดยผู้ปกครองเป็นผู้เปิดให้ค่ะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ ระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้จะมีโครงสร้างตัวถังนิรภัยแบบ ยู เอ จะช่วยดูดซับแรงกระแทกจากการชน ลดอาการบาดเจ็บของผู้โดยสารด้านในค่ะ มีถุงลมเสริมความปลอดภัย เอส อาร์ เอส ให้ทั้งหมด หก ตำแหน่งค่ะ คู่หน้า ด้านข้าง และม่านด้านข้าง มีระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส มีระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี มีระบบความปลอดภัยก่อนการชน พี ซี เอส มีระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยดึงกลับแบบอัตโนมัติ แอล ดี เอ มีระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดวิธี และในรุ่นนี้ยังมี T-Connect Telematics ติดตามรถหาย และยังมีศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินประสานงานช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ Toyota All New Yaris Ativ คันนี้ นอกจากจะสวยงาม ประหยัดน้ำมัน และยังมีออปชั่น พร้อมระบบความปลอดภัยแบบรถระดับหรูเลยค่ะ ราคาก็ไม่สูงมาก สามารถเป็นเจ้าของได้ง่าย นกน้อยหวังว่ารถรุ่นนี้คงถูกใจลูกค้าหลายๆท่านนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ โปรโมชั่น นกน้อยยินดีให้ข้อมูลนะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับนกน้อยได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หรือแอดไลน์นกน้อยได้ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะ นกน้อยหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับลูกค้าทุกท่านที่กำลังต้องการออกรถรุ่นนี้กันอยู่นะคะ นกน้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนกน้อย SaleToyota ไว้ด้วยนะคะ ในช่องของนกน้อยก็จะมีพาชมรถโตโยต้ารุ่นใหม่ๆ พร้อมข้อเสนอดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านได้ติดตามกันค่ะ นกน้อยขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ สำหรับคลิปนี้นกน้อยต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ